วิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันจันทร์ที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ ท่านอยู่กับเราร้อยหลาอีกเช่นเคยนะครับ มีบทวิเคราะห์ดีๆให้ท่านทุกวันนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ตั้งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดบทวิเคราะห์ดีๆแบบนี้ทุกวันครับ ทางด้านช่องทางของเราร้อยหลาของเรานะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ไปสรุปผลเมื่อคืนที่ผ่านมากันก่อนนะครับ ที่ให้ไว้ทั้งหมด เก้า คู่เลยนะครับ คู่แรกเป็นทางด้านของแมนยูครับ เปิดบ้านรับคริสตัลพาเลซต่อที่แมนยูลูกควบลูกครึ่งนะครับ คู่นี้เสียครึ่งนะครับ ใครต่อที่หนึ่งลูกเต็มก็เจ้าไปนะครับ คู่สองรองที่นอริชนะครับกับสเปอร์ คู่นี้เสียเต็มนะครับ สเปอร์ก็อัดไปสามเม็ดนะครับ คู่สามเป็นทางด้านของลีดยูไนเต็ดครับ ต่อที่ลีดปปนะครับ คู่นี้เสียครึ่งนะครับ ก็โดนตีเสมอช่วงท้ายไปนะครับ คู่ต่อไปเป็นทางด้านของแอสตันวิลล่าครับกับเลสเตอร์ คู่นี้ให้ รองที่เลสเตอร์นะครับ จบที่ แอสตันวิลล่าชนะไปนะครับ คู่นี้เสียเต็มนะครับ คู่ต่อไปครับเป็นทางด้านของสตุตการ์ดครับ ต่อราคาเสมอนะครับ คู่นี้เจ้าไปนะครับ ต่อไปครับไปที่ กันโชซีอาอิตาลีนะครับ เป็นทางด้านของ ซามโดเรียกับลาซิโอนะครับ ลาซิโอต่อปปคู่นี้ให้ลาซิโอไว้นะครับ คู่นี้กินเต็มนะครับ ยูเว่กับเจนัวยูเว่ต่อลูกครึ่งนะครับ คู่นี้ก็กินเต็มครับ ยูเว่ชนะไป สองศูนย์ ไปกันที่ลาลิก้าของสเปนครับ เป็นราโยนะครับ ต่อที่ปปกับเอสปันยอนนะครับ คู่นี้กินเต็มครับ ราโยชนะไปนะครับ เป็นประตูโทนด้วยนะครับ แล้วก็เซลตาบิโก้กับบาเลนเซียคู่นี้เสียเต็มนะครับ เป็นทางด้านของบาเลนเซียครับ ชนะไป สองหนึ่ง คู่นี้ให้ทีเด็ดไว้ที่เซลตาบิโก้ปปนะครับ อีกเช่นเคยครับวันนี้ครับมีทีเด็ดให้วิเคราะห์ถึง สี่ คู่ อีกเช่นเคยนะครับ เป็นทางด้านของพรีเมียร์ลีกอังกฤษก่อนเลยนะครับ เป็นทางด้านของเอเวอร์ตันครับ เปิดบ้านรับการเยือนของอาร์เซนอล แล้วก็ เอมโปลีนะครับกันโชซีอาร์นะครับ เปิดบ้านรับอูดิเนเซ่ กายารีเปิดบ้านรับโตริโน่ครับ แล้วก็ไปปิดท้ายกันที่ลาลิก้าของสเปนนะครับ เป็นทางด้านของเกตาเฟ่ครับ เปิดบ้านรับการเยือนของแอตเลติกบิลเบานะครับผม ทั้งหมด สี่ คู่นะครับ ก่อนอื่นก็จะเป็นทางด้านของเอเชียนแฮนดิแคปกันก่อนนะครับ คู่แรกเป็นอาร์เซนอลครับต่อที่ปปนะครับ คู่สองเอมโปลีนะครับต่อปปราคาลงมาที่ราคาเสมอนะครับ แล้วก็โตริโน่ครับต่อปปแล้วก็น้ำไหลไปที่น้ำขาวนะครับปปขาว แล้วก็คู่สุดท้ายเป็นที่เกตาเฟ่ครับ รองแอตเลติโกบิลเบาอ่าแอตเลติกบิลเบาอยู่นะครับ แอตเลติกบิลเบาก็ต่อเอเชียนแฮนดิแคปที่ราคาเสมอก่อนที่จะไหลไปที่ราคาปปนะครับ ทั้งสี่คู่นะครับก็ไปชมบทวิเคราะห์กันต่อเลยนะครับ คู่แรกเป็นทางด้านของเอเวอร์ตันครับฟอร์มกำลังย่ำแย่นะครับเตะคู่นี้เตะกันตีสามตรงนะครับที่กูดิสันปาร์คอุณหภูมิหกองศาแล้วก็มีพยากรณ์อากาศว่าฝนอาจจะตกด้วยนะครับ ผลงานล่าสุดของทั้งคู่นะครับ ที่พบกันมาเนี่ยหกนัดหลังเนี่ยเป็นทางด้านของเอเวอร์ตันนะครับถือสถิติที่เหนือกว่านะครับล่าสุดก็เป็นเอเวอร์ตันนะครับไปเยือนแล้วก็ชนะได้ หนึ่งศูนย์ ปี สองพันยี่สิบ เอเวอร์ตันชนะได้ในบ้านแห่งนี้นะครับ สองหนึ่ง อาร์เซนอลชนะได้ในบ้าน สามสอง เสมอกันปี สองพันสิบเก้า ศูนย์ศูนย์ เอเวอร์ตันชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับแล้วก็อาร์เซนอลชนะ สองศูนย์ ในปี สองพันสิบแปด นะครับ วันนี้จากลอนดอนนะครับเดินทางมาที่ลิเวอร์พูลสองร้อยแปดสิบหก กิโลเมตรนะครับการเดินทางก็ไกลนิดนึงนะครับทางด้านของอาร์เซนอลตารางคะแนนของพรีเมียร์ลีกครับ ขยับกันเข้ามาในนัดที่สิบห้านะครับอาร์เซนอลยังอยู่ที่สิบสี่นัดนะครับอยู่อันดับห้าครับยี่สิบสามคะแนนตามหลังเวสต์แฮมอันดับสี่อยู่สาม สี่คะแนนนะครับ ประตูได้เสียลบอยู่สามลูกทางด้านของเอเวอร์ตันครับ เริ่มที่จะร่วงลงไปท้ายตารางนะครับอยู่อันดับที่สิบห้า สิบสี่นัดสิบห้าคะแนนครับประตูได้เสียลบอยู่เจ็ดลูก ผลงานล่าสุดของทั้งคู่ครับเอเวอร์ตันหกนัดหลังเสมอแค่นัดเดียวนะครับเก็บได้แค่หนึ่งแต้มจากหกนัดนะครับผลงานย่ำแย่มากนะครับแพ้ถึงห้านัดนะครับ ล่าสุดก็แพ้กับลิเวอร์พูลในเมอร์ซี่ไซด์นะครับ สี่หนึ่ง นะครับ แพ้เบรนท์ฟอร์ด หนึ่งศูนย์ แพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ สามศูนย์ เสมอท็อตแนมฮอตสเปอร์ ศูนย์ศูนย์ นะครับ แพ้กับวูฟแฮมตันนะครับ สองหนึ่ง แล้วก็แพ้ให้กับวัตฟอร์ด ห้าสอง เลยนะครับทางด้านของอาร์เซนอลเพิ่งแพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมา สามสอง นะครับก่อนหน้านั้นชนะนิวคาสเซิลได้ สองศูนย์ เยือนลิเวอร์พูลแพ้ สี่ศูนย์ นะครับ ชนะวัตฟอร์ด หนึ่งศูนย์ ชนะเลสเตอร์ สองศูนย์ ชนะลีด สอง ประตูต่อศูนย์นะครับผลงานหกนัดหลังของอาร์เซนอลชนะสี่นะครับแพ้สอง นับเฉพาะเกมในบ้านนะครับทางด้านของเอเวอร์ตันนะครับเพิ่งแพ้กับลิเวอร์พูลมา สี่หนึ่ง เสมอท็อตแนม ศูนย์ศูนย์ แพ้วัตฟอร์ด ห้าสอง นะครับแพ้เวสต์แฮม หนึ่งศูนย์ ชนะนอริช สองศูนย์ ชนะเบอร์ลี่ สามหนึ่ง นะครับทางด้านของอาร์เซนอลครับ แพ้เพิ่งแพ้แมนยูมานะครับในเกมเยือนนะครับ สามสอง แพ้ลิเวอร์พูล สี่ศูนย์ ชนะเลสเตอร์ สองศูนย์ เสมอไบรตัน ศูนย์ศูนย์ นะครับชนะเบอร์ลี่ หนึ่งศูนย์ แล้วก็แพ้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ ห้า ประตูต่อศูนย์นะครับ เรตติ้งวันนี้ครับคะแนนความยากเอเวอร์ตันครับยังไม่ฟื้นนะครับคะแนนความยากยังอยู่ที่สี่คะแนนนะครับอาร์เซนอลวันนี้มาเยือน คะแนนความยากอยู่ที่สองคะแนนนะครับ เอเวอร์ตันนัดหน้านะครับต้องไปเยือนคริสตัลพาเลซนะครับคะแนนความยากอยู่ที่สามแล้วก็มีงานยากที่ต้องไปเยือนทางด้านของเชลซีนะครับคะแนนความยากถึงห้าคะแนนนะครับ ทางด้านของอาร์เซนอลนัดนี้สองคะแนนครับนัดหน้าเปิดบ้านรับเซาท์แฮมป์ตันสองคะแนนเช่นกันนะครับแล้วก็มีงานยากอยู่แค่ว่าเปิดบ้านรับการมาเยือนของเวสต์แฮมสี่คะแนนเท่านั้นนะครับที่เหลือก็ยังเป็นงานง่ายอยู่นะครับ ผู้เล่นที่ รายงานว่าบาดเจ็บหรือไม่ได้ลงสนามวันนี้นะครับทั้งสองทีมนะครับไม่มีนะครับ ฟื้นฟูแล้วก็กลับกันมาแล้วนะครับทางด้านของเอเวอร์ตันก็ตัวหลักก็กลับมาแล้วนะครับลงซ้อมกันได้ตามปกตินะครับทางด้านของอาร์เซนอลตัวเล่นที่ได้รับบาดเจ็บก็ไม่ได้ มีเอฟเฟกต์อะไรมากแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นครับคู่แรกเปิดหัวแบบนี้ครับเหลาร้อยหลาให้รองที่เอเวอร์ตันดีกว่านะครับน่าจะกลับกันมาครบทีมแล้วนะครับแล้วก็ดูจากราคาแล้วเนี่ยเป็นทางด้านของอาร์เซนอลต่อแค่ปอปอเองนะครับ ราคาไม่ค่อยจะถึงน้ำถึงเนื้อเท่าไหร่นะครับอาจจะมีระแวงกันบ้างนะครับ แล้วก็สถิติในการเจอกันเนี่ยทางด้านของเอเวอร์ตันก็เหนือกว่านะครับน่าจะฟื้นทีมกลับมาได้ในวันนี้นะครับทางด้านของเอเวอร์ตัน เพราะฉะนั้นวันนี้รองที่เอเวอร์ตันนะครับปปหรือครึ่งลูกนะครับคู่แรกนะครับเตะกันตีสามตรงนะครับ คู่นี้ไปต่อกันที่กันโชซีอาร์อิตาลีนะครับคู่ที่สองของเรานะครับเป็นทางด้านของเอมโปลีครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของอูดิเนเซ่คู่นี้เตะกันเที่ยงคืนครึ่งนะครับ ที่เอมโปลีวันนี้หกองศานะครับท้องฟ้ามีเมฆเป็นบางส่วนนะครับผลงานสถิติของทั้งคู่นะครับเป็นเอมโปลีที่สถิติที่เหนือกว่าในการพบกันนะครับชนะสามนะครับเสมอหนึ่งแล้วก็อูดิเนเซ่ชนะไปสองครั้งนะครับแต่ล่าสุดเป็นทางด้านของอูดิเนเซ่นะครับชนะได้ในบ้านของอูดิเนเซ่นะครับสามประตูต่อสองก่อนหน้านั้นปีสองพันสิบแปดนะครับเป็นเอมโปลีชนะ สองหนึ่ง นะครับปีสองพันสิบเจ็ดเอมโปลีชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับ ปีสองพันสิบหกเป็นอูดิเนเซ่นะครับชนะในบ้านนะครับ สองศูนย์ เสมอกัน หนึ่งหนึ่ง ในปีสองพันสิบหกเช่นกันนะครับแล้วก็เป็นทางด้านของเอมโปลีไปเยือนอูดิเนเซ่แล้วก็คว้าชัยมาได้สองประตูต่อหนึ่งในปีสองพันสิบห้านะครับวันนี้ครับจากอูดิเนเซ่นะครับเดินทางมาเอมโปลีนะครับ สามร้อยสิบหกกิโลเมตรนะครับตารางคะแนนของกันโชซีอาร์นะครับเอมโปลีอยู่อันดับที่สิบเอ็ดนะครับสิบห้านัดนะครับยี่สิบคะแนนลบอยู่ห้าประตูนะครับประตูได้เสียทางด้านของอูดิเนเซ่อยู่อันดับที่สิบสี่นะครับ สิบห้านัดเช่นกันครับสิบหกคะแนนประตูได้เสียลบอยู่สี่ลูกนะครับตามหลังเอมโปลีอยู่สี่คะแนนนะครับ นี่นะครับ ผลงานล่าสุดของทั้งคู่นะครับ ผลงานค่อนข้างฟื้นตัวมาดีนะครับทางด้านของเจ้าบ้านอย่างเอมโปลีครับล่าสุดไปเยือนโตริโนเสมอมาสองประตูต่อสองก่อนหน้านั้นชนะฟิออเรนติน่าได้ในบ้านแห่งนี้นะครับสองประตูต่อหนึ่งไปเยือนฮาเลสเวโรนาแพ้มา สองหนึ่ง เสมอเจนัว สองสอง ในบ้านนะครับ ไปเยือนซัสซูเอโลก็ชนะมาได้ สองหนึ่ง แพ้กับอินเตอร์มิลานในบ้านนะครับ สองประตูต่อศูนย์ ทางด้านของอูดิเนเซ่ครับ หกนัดหลังสุดฟอร์มเพิ่งเสมอกับลาซิโอมา สี่ประตูต่อสี่นะครับ เสมอกับเจนัวมา ศูนย์ศูนย์ ไปเยือนโตริโนแพ้ สองหนึ่ง ชนะซัสซูเอโลในบ้านนะครับ สามสอง เยือนอินเตอร์มิลานแพ้ สองศูนย์ นะครับ เสมอกับฮาเลสเวโรนาหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ ผลงานนับเฉพาะเกมในบ้านนะครับ ทางด้านของเอมโปลีเพิ่งชนะฟิออเรนติน่ามาได้ สองหนึ่ง นะครับกำลังใจมาเต็มนะครับ เสมอเจนัว สองสอง แพ้กับอินเตอร์ สองศูนย์ แพ้อาตาลันตา สี่หนึ่ง นะครับ แล้วก็ชนะโบโลญญา สี่สอง แพ้ซามโดเรีย สามประตูต่อศูนย์นะครับ อูดิเนเซ่ หก นัดหลังเกมเยือนนะครับ นับเฉพาะเกมเยือนยังไม่ชนะใครนะครับ แพ้ สาม เสมอ สาม นะครับ ล่าสุดก็เสมอกับลาซิโอนะครับ โดนไล่ตามตีเสมอนำครึ่งแรกเนี่ยนำห่างถึง สาม ประตูต่อหนึ่งนะครับ สุดท้ายจบที่เสมอกัน สี่ ประตูต่อสี่นะครับ แพ้กับโตริโน่ สองหนึ่ง แพ้อินเตอร์ สองศูนย์ เสมออาตาลันตา หนึ่งหนึ่ง เสมอซามโดเรีย สาม ประตูต่อสามครับ แล้วก็แพ้กับโรม่า หนึ่งศูนย์ นัดที่แพ้เนี่ยแพ้กับทีมใหญ่นะครับ อย่างอินเตอร์กับโรม่าแล้วก็โตริโน่นะครับ คู่นี้นะครับ เรตติ้งครับวันนี้ครับ เอมโปลีก่อนนะครับ เจออุดิวันนี้ สอง คะแนนครับ อูดิเนเซ่เจอกับเอมโปลีวันนี้ก็ สอง คะแนนเช่นกันครับ นัดหน้าเจองานยากกันทั้งคู่นะครับ เอมโปลีต้องไปเยือนนาโปลี ทางด้านของอูดิเนเซ่ต้องเปิดบ้านรับการเยือนของ เอซีมิลานนะครับ ผู้เล่นที่คาดว่าไม่ได้ลงสนามวันนี้นะครับ ทางด้านของเจ้าบ้านยังไม่มีรายงานมานะครับ แต่ทางด้านของทีมเยือนนะครับ โดนแบนเนี่ยสองตัวหลักนะครับ อย่างโมลิน่านะครับกองกลาง แล้วก็วาเลนส์นะครับกองกลางเช่นกันนะครับ ส่วนกองหลังนะครับยังรอเช็คความฟิตของบีเคาอยู่นะครับ แล้วก็ทางด้านของเปเรร่ากองกลางอีกคนนึง แล้วก็ลาเซนนะครับกองกลางอีกคนหนึ่งเช่นกันนะครับ ห้องเครื่องวันนี้อูดิเนเซ่อาจจะขาดตัวหลักไปนะครับ ก็น่าจะมีผลพอสมควรนะครับ จากราคาที่เปิดมานะครับ ราคาเอเชียนแฮนดิแคปเปิดมาที่เอมโปรีนะครับ ต่อที่ปอปอนะครับ กับอูดิเนเซ่นะครับ วันนี้ห้องเครื่องของอูดิเนเซ่น่าจะโดนเผานะครับ เพราะว่ากองกลางเจ็บกันหมด เพราะฉะนั้นเหลาร้อยหลาครับมองไว้ว่าคู่นี้น่าจะอยู่ที่เจ้าบ้านมากกว่าครับ เก็บสามแต้มได้ไม่ยาก เต็มที่อาจจะแค่เสมอนะครับ เพราะฉะนั้นต่อที่เอมโปลีครับปอปอนะครับผมเหลาร้อยหลาให้ต่อที่เอมโปลีปอปอนะครับ คู่ที่สองแบบนี้ ไปต่อที่คู่ที่สามนะครับ คู่สามนะครับเป็นทางด้านของกายารี่นะครับเปิดบ้านรับการเยือนของโตริโนคู่นี้เตะกันตีสองสี่สิบห้า ที่กายารี่นะครับอุณหภูมิเก้าองศานะครับ ท้องฟ้าปลอดโปร่งเลยนะครับ ทั้งคู่นะครับเจอกันมาหกนัดหลังเนี่ยเป็นทางด้านของกายารี่นะครับที่ถือสถิติชนะเหนือกว่านะครับชนะสองนัดนะครับส่วนมากจะหนักไปทางด้านเสมอ เสมอถึงสามครั้งนะครับแล้วก็โตริโนชนะ หนึ่งครั้งนะครับ ล่าสุดเนี่ยก็ยังเป็นโตริโนนะครับชนะ กายารี่นะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ ก่อนหน้านั้นกายารี่นะครับชนะได้นะครับในปี สองพันยี่สิบ ทั้งไปและกลับนะครับ สามสอง แล้วก็ สี่สอง นะครับปี สองพันสิบเก้า เสมอกันทั้งไปและกลับนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งทั้งคู่นะครับแล้วก็ปี สองพันสิบแปด นะครับเป็นทางด้านของกายารี่ก็ยังเสมอกับโตริโน่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ วันนี้จากตูรินนะครับเดินทางมากายารี่ไกลหน่อยนะครับหกร้อยหกสิบสองกิโลเมตร ตารางคะแนนของกันโชเซอานะครับ คู่นี้ทางด้านของโตริโน่ครับสิบห้านัดสิบแปดคะแนนประตูได้เสียบวกอยู่สามลูก ยิงได้ค่อนข้างเยอะนะครับยิงถึงสิบเก้าประตูนะครับ ทางด้านของเจ้าบ้านกายารี่ครับอยู่อันดับที่สิบเก้านะครับสิบห้านัดเก้าคะแนนเองนะครับลบถึงสิบสามประตูนะครับเสียถึงยี่สิบเก้าลูกนะครับทางด้านของกายารี่ ผลงานหกนัดหลังนะครับ ทางด้านของเจ้าบ้านก่อนนะครับกายารี่เพิ่งเสมอฮาเลสเวโรนามานะครับ ศูนย์ศูนย์ เสมอซาแลนิทาน่านะครับ หนึ่งหนึ่ง เสมอกับซัสซูเอโล สองสอง นะครับแพ้กับอาตาลันตา สองหนึ่ง ในบ้านนะครับไปเยือนโบโลญญาแพ้ สองศูนย์ นะครับแพ้โรม่าในบ้านนะครับสองประตูต่อหนึ่งโตริโน่ครับยังลุ่มลุ่มดอนดอนแต่มีผลงานในการชนะมาบ้างนะครับ แต่ล่าสุดเสมอกับเอมโปลีครับ สองสอง ในบ้านนะครับไปเยือนโรม่าแพ้ หนึ่งศูนย์ เท่านั้นเองนะครับ ชนะอูดิเนเซ่ในบ้านนะครับ สองหนึ่ง ไปเยือนสเปเซียแพ้ หนึ่งศูนย์ ชนะซามโดเรีย สามศูนย์ ในบ้านไปเยือนทางด้านของเอซีมิลานแพ้ หนึ่งศูนย์ นะครับ ผลงานของโตริโน่ ผลงานของกายารี่นับเฉพาะเกมในบ้านนี่ครับ หกนัดหลังเนี่ยชนะหนึ่งนัดนะครับชนะซามโดเรีย สามหนึ่ง ล่าสุดเสมอกับซาแลนิทาน่า หนึ่งหนึ่ง แพ้อตาลันตา สองหนึ่ง แพ้โรม่า สองหนึ่ง นะครับเสมอเวเนเซีย หนึ่งหนึ่ง แล้วก็แพ้กับเอมโปลี สองศูนย์ นะครับทางด้านของโตริโน่ ผลงานนับเฉพาะเกมเยือนสี่นัดหลังแพ้ทั้งหมดสี่นัดสกอร์เดียวกันทั้งหมดคือหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับแพ้โรม่า หนึ่งศูนย์ แพ้สเปเซีย หนึ่งศูนย์ แพ้ เอ ซี หนึ่งศูนย์ แพ้นาโปลี หนึ่งศูนย์ นะครับ ที่ชนะก็ชนะซาซูเอโลนะครับ หนึ่งศูนย์ แล้วก็เสมอกับเวเนเซีย หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับสกอร์หกนัดหลังของโตริโน่ค่อนข้างต่ำนะครับ ที่เจอกับทีมตรงข้ามนะครับ เรตติ้งวันนี้ครับ ทางด้านของ เจ้าบ้านก่อนนะครับ กายารีเจอโตริโนวันนี้คะแนนความยากอยู่ที่สองคะแนนนะครับ โตริโนวันนี้มาเยือนกายารีคะแนนความยากอยู่ที่หนึ่งคะแนน นัดหน้าทั้งคู่เจองานยากนะครับ กายารีต้องไปเยือนอินเตอร์ ส่วนโตริโนเจอกับโบโลญญานะครับ คะแนนความยากอยู่ที่สี่คะแนนนะครับ ผู้เล่นทั้งคู่นะครับที่คาดว่าจะไม่ได้ลงสนามแล้วก็รอเช็คความฟิตนะครับ ทางด้านของเจ้าบ้านกายารีกองหลังตัวหลักอย่างเดียโก้โกดินนะครับ ยังรอเช็คความฟิตอยู่แล้วก็ผู้รักษาประตูอย่าง แครกโน่นะครับก็รอเช็คความฟิตเช่นกันนะครับที่เหลือก็ รอเช็คความฟิตเหมือนเดิมครับที่จะหายเจ็บกลับมานะครับทางด้านของทีมเยือนนะครับ ตัวที่เช็คความฟิตนี่เพียบเลยนะครับตัวหลักอย่าง ริคาโด โรดริเกสนะครับกองหลังตัวหลักแล้วก็ซิงโก้นะครับกองกลางตัวทำเกมสำคัญนะครับแล้วก็ทางด้านของ คอฟฟี่จีจี้นะครับก็ตัวหลังนะครับเป็นกองหลังตัวหลักเช่นกันนะครับกองหน้าอย่าง เบลลตินะครับ ก็ยังรอเช็คความฟิตที่ ลงสนามไม่ได้แล้วก็โดนแบนก็จะเป็นกองกลางอย่างซิงโก้นะครับ ที่ลงสนามไม่ได้นะครับ ที่เหลือก็รอเช็คความฟิตกันอยู่เยอะเลยนะครับ เกมนี้ครับเอเชียนแฮนดิแคปนะครับต่อที่โตริโน่นะครับปอปอเท่านั้นเองนะครับแล้วก็กายารีน่าจะลุ้นมีแต้มนะครับในวันนี้เพราะว่าผู้เล่นของโตริโน่เนี่ยส่วนมากนะครับ เช็คความฟิตกันทั้งนั้นนะครับแต่ไม่รู้ว่า พอจัดทีมลงสนามแล้วจะเป็นยังไงอีกทีหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นนะครับคู่นี้นะครับ เหลาร้อยหลามองไว้ว่าโตริโน่น่าจะเก็บแต้มกลับบ้านได้นะครับแล้วก็อาจจะลุ้นที่ชนะได้เพราะว่ากายารี่หนักจริงๆนะครับช่วงนี้ ไม่ สกอร์หรือว่าการทำเกมเนี่ยไม่ได้เลยนะครับก็ให้ต่อที่โตริโน่นะครับผมคู่นี้นะครับปิดท้ายกันที่ลาลิก้าของสเปนนะครับ เป็นทางด้านของเกตาเฟ่ครับเปิดบ้านรับการเยือนของแอตเลติกบิลเบานะครับคู่นี้เตะกันตีสามตรงที่เกตาเฟ่อุณหภูมิแปดองศานะครับมีเมฆเต็มท้องฟ้านะครับ สถิติที่พบกันมาทั้งหมดหกครั้งนะครับที่เจอกันมานะครับเป็นเกตาเฟ่เหนือกว่านะครับชนะสองครั้งนะครับส่วนมากหนักไปทางด้านเสมอกันนะครับเสมอสามครั้งแล้วก็แอตเลติกบิลเบาชนะหนึ่งครั้งนะครับ แต่ล่าสุดเป็นทางด้านของแอตเลติกบิลเบาชนะได้ในบ้านนะครับห้าประตูต่อหนึ่ง เกตาเฟ่เสมอกับบิลเบาในปีสองพันยี่สิบนะครับในบ้านแห่งนี้นะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่ง ปีสองพันยี่สิบเช่นกันนะครับเกตาเฟ่มาเยือนนะครับ เก็บชัยชนะไปได้นะครับ สองศูนย์ เสมอกันในปีสองพันสิบเก้า หนึ่งหนึ่ง เกตาเฟ่ชนะได้ หนึ่งศูนย์ ในปีสองพันสิบเก้านะครับแล้วก็ปีสองพันสิบแปดก็ยังเสมอกันนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งวันนี้ครับจากบิลเบาเดินทางมาเกตาเฟ่นะครับสามร้อยสามสิบสามกิโลเมตรนะครับตารางคะแนนของลาลิก้าของสเปนครับแอตเลติกบิลเบาก่อนนะครับ อยู่อันดับแปดนะครับสิบห้านัดยี่สิบคะแนนนะครับประตูได้เสียบวกอยู่สองลูกตามหลังโซน ยุโรปอยู่ แปดแต้มนะครับเซบีย่าอยู่อันดับสี่นะครับหรือว่าจะเป็นราโยเนี่ยก็ตามหลังอยู่สี่แต้มนะครับ ทางด้านของเกตาเฟ่นะครับอยู่ท้ายตารางครับสิบเก้านะครับอันดับสิบเก้า สิบห้านัดสิบคะแนนครับประตูได้เสียลบอยู่เก้าลูกนะครับ ค่อนข้างจะฟอร์ม ค่อนข้างจะ ก่อนหน้านี้นะครับฟอร์มค่อนข้างจะแย่นะครับแต่ช่วงนี้นะครับฟอร์มกลับมาดีแล้วนะครับโดยหกนัดหลังเนี่ยทางด้านของเกตาเฟ่เนี่ยเพิ่งจะชนะมาได้นะครับในบอลถ้วย ชนะอย่าง เมเลลูซ่านะครับ ชนะมาถึงห้าประตูต่อหนึ่งนะครับก่อนหน้านั้นก็เสมอกับมายอร์กานะครับศูนย์ประตูต่อศูนย์ ชนะคาดิสได้ในบ้านนะครับ สี่ศูนย์ แพ้กับบียาร์เรอัล หนึ่งศูนย์ เท่านั้นเองนะครับแล้วก็ชนะทางด้านของเอสปันยอนได้ สองหนึ่ง เสมอกับกรานาดาหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับทางด้านของแอตแลนติกบิลเบานะครับผลงานหกนัดหลังยังไม่ชนะใครนะครับ แพ้สองนัดนะครับเสมอถึงสี่นัดนะครับล่าสุดในแพ้กับเรอัลมาดริดนะครับ หนึ่งศูนย์ เสมอกับกรานาดา สองสอง นะครับเยือนเลเบเต้ก็เสมอ ศูนย์ศูนย์ แพ้กับคาดิสในบ้านนะครับ หนึ่งศูนย์ เสมอกับเรอัลโซซิแดดในการไปเยือน หนึ่งหนึ่ง นะครับแล้วก็เสมอกับเอสปันยอนในการไปเยือนครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งเช่นกันนะครับ ผลงานนับเฉพาะเกมในบ้านครับทางด้านของเคตาเฟ่ มีผลงานที่ชัดเจนนะครับแล้วก็ฟื้นคืนชีพมาแล้วนะครับชนะคาดิสในบ้านถึง สี่ศูนย์ นะครับชนะเอสปันยอน สองหนึ่ง ก่อนหน้านั้นแพ้เซลตาบิโก้นะครับ สามศูนย์ เสมอเรอัลโซซิแดดหนึ่งประตูต่อหนึ่ง แพ้แอตเลติโกมาดริดนะครับ สองหนึ่ง แพ้กับเอลเช่ หนึ่งศูนย์ นะครับ แอตเลติกบิลเบานับเฉพาะเกมเยือนนะครับเพิ่งแพ้ให้กับเรอัลมาดริดมา หนึ่งศูนย์ นะครับก่อนหน้านั้นยื้อเสมอไว้ได้ทั้งหมดนะครับ เสมอเลเวนเต้ ศูนย์ศูนย์ เสมอเรอัลโซซิแดด หนึ่งหนึ่ง เสมอเอสปันยอน หนึ่งหนึ่ง นะครับเสมอบาเลนเซีย หนึ่งหนึ่ง แล้วก็เสมอกับแอตเลติโกมาดริดนะครับศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับบิลเบาในการไปเยือนนะครับ แต่งานหนักก็ เริ่มจะหมดแล้วนะครับทางด้านของแอตเลติกบิลเบา เจอทีมใหญ่ๆเกือบหมดแล้วนะครับ ทางด้านของเกตาเฟ่วันนี้เจอกับบิลเบานะครับเรตติ้งความยากวันนี้อยู่ที่สามคะแนนนะครับทางด้านของบิลเบาวันนี้เจอเกตาเฟ่ความยากอยู่ที่สองคะแนนนะครับนัดหน้าเกตาเฟ่ต้องไปเยือนอาราเบสนะครับแต่บิลเบาต้องเปิดบ้านรับเซบีย่าหลังจากนั้นก็เปิดบ้านรับเบติสต่อเลยนะครับความยากอยู่ที่สี่คะแนนนะครับ วันนี้ผู้เล่นลงสนามครบครันนะครับทั้งคู่นะครับใส่กันได้เต็มๆนะครับ คู่นี้ครับเอเชียนแฮนดิแคปต่อที่ปปนะครับที่แอตเลติกบิลเบานะครับทีมเยือน ดูจากตารางคะแนนแล้วนะครับ มันต้องต่อเยอะกว่านี้ครับเพราะฉะนั้นนะครับ คู่นี้ครับเหลาร้อยหลามองไว้ว่าเคทาเฟ่น่าจะเก็บแต้มได้ครับมีแต้มในบ้านหรืออาจจะเบียดถึงชนะเลยนะครับเพราะว่าฟอร์มของบิลเบาเนี่ยช่วงนี้ไม่ค่อยดีนะครับ ในการไปเยือนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นรองที่เคตาเฟ่ครับปอปอนะครับคู่สุดท้ายแบบนี้นะครับครบจบทั้งสี่คู่แล้วนะครับวันนี้ก็มาสรุปให้กันอีกทีหนึ่งนะครับคู่แรกรองที่เอเวอร์ตันครับปอปอครับคู่สองต่อที่เอมโปลีปอปอครับคู่สามต่อที่โตริโน่นะครับปอปอคู่สี่เป็นรองที่เกตาเฟ่นะครับปอปอเช่นกันนะครับใครได้ราคาไหนได้ราคาเพิ่มก็จัดได้นะครับผมจะได้กินเต็มกันแบบสวยงามนะครับ เปิดสัปดาห์ใหม่แบบนี้นะครับวันนี้นะครับเราร้อยหลาก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะครับ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับแล้วก็กลับมาเจอเราได้ใหม่ทุกวันแบบนี้นะครับทางด้านของเหลาร้อยหลาของเรานะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ